แข่งจี้เลย
ซันไม่ต้องบอกนะซันมันส่วนเราแบบเราจะแข็งเลยอ่ะ
โอ้ยเคมันแฟดเอาว่ะ
อย่างที่คุณโชว์ผมอะ support สายลุย
กูเจอตัว
สายลุยคนไม่ตามอ่ะ <laughs> คุณไม่เล่นตาม
คุณตอนนี้คุณต้องตาม
คุณไม่ใช่ main sup ที่แท้ true อ่ะถามพกดูก็ได้อ่ะใช่ไหมพก
ไม่ต้องถาม อิวอะไรถามผมทุกเรื่องเลย
เอาเอง
ผมไม่ใช่กูรูนะเว้ย
เล้งเป็ดไงเข้าใจไหมเออ sup เปิดนะ
ไม่ใช่กูรูนะเว้ยไม่ต้องแรงเป็กหรอก normal ก็ได้ไอ้เหี้ยเวลหนึ่งแฟดเปิดเนี่ย เขาไม่มีที่ไหนเขาทำกันหรอก
เอาบ้านพี่ไงบ้านพี่เขาทำกันไง บ้านพี่
ก็แค่บ้านพี่มันไม่ใช่บ้านผมซะหน่อย
บ้านพี่มันเถื่อน
ดีนะไม่เข้าไปปาดคอ
ไม่มีทีมเวท
ในประตูในห้องนอนอะไรเงี้ย
โอเค save ฟาร์มจ้าในป้อม
ตอนนี้ไม่บวกใช่ไหมเลยล่ะ
บวกกับเมีย
อาทิตย์อยู่นะ
โดนฆ่า
ตอนนี้ไม่บวกใช่ไหมเลนล่างเลนบนกู3ตัวแล้วเนี่ย
ยังเห็นฮาซิกปะ
ต้าทำไมต้าเล่นตัวลูกรักทำไมต้าเล่นแบบนี้
ลูกรักที่อะไรกูไม่ได้จับมานานมากแล้วตั้งแต่กูเล่นแรงเนี่ย มันหนักกว่านั่นไปอีกอะ
แต่หลังเกมเราสู้ได้อยู่ตัวเทียน ไม่ต้อง
ฮาซิกอยู่
แน่ใจว่าจะเข้าอย่างไรเรียบร้อย
ฮาซิกโดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกือบ
โอ้โหเหี้ยขอบคุณพระรอดครับ ขอบคุณพระรอดครับ
รอดไม่ช่วยแล้วไอ้เหี้ยอันติจ่ายกันหมดแล้ว
เอ้ยเหี้ยมันรอดจากเกาะ ขอบคุณมากที่มึงไปตีตัวปลอมกูก่อน
รอด
ขอบคุณมากที่ไปตีตัวปลอมกูก่อน
รอด
เอาไอ้พวกนี้เหรอไอ้ มารอดอีกแล้วเหรอไอ้แต่กูนึกว่ามึงตายแรกนะเมื่อกี้อะ
ตัวปลอมแตกเมื่อกี้นะ
โอ้เก่งจังเลยแบบ
ติ๊กได้แล้ว
ยกสองถ้ามียาโอเมื่อกี้นะมึง
ตัวปลอมผมต้อง ได้อะ
ยังมือลัน
ไม่ไฟเราง่ายอยู่แล้วไอ้เหี้ยตัวปลอมกูเดินไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์ส้นตีนเลย
เห็นปะ
อะไร
บอกแล้วเอาได้
ตัวปลอม
เอาได้แล้วต้องแลกกับชีวิตใครอ่ะพี่ ไอ้เหี้ยดักกูกันขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้ ไอ้เหี้ยมันดักกูขนาดนี้เลยเหรอ
เอา งั้นจะเรียกว่าดักไหม
ไอ้เหี้ยผมขึ้นไปเดินขึ้นไปหายตัวไปปักหัวใช่ป่ะไอ้สัตว์ไปจ้าอีกับการที่มันอยู่ในพุ่มสองคนพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
พี่
เคลียร์รถก่อนแล้วกลับมาได้นะ
ไม่เคลียร์แล้ว โอเค
มันยังอยู่กลางมันอยู่กลางสองล่างหนึ่ง
กลับ เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
แต่ไอ้เฮียนี่แต่ไอ้ตัวเฮียนี่ไม่ใช่ตัวเฮียนี่อยู่นอกกันตัวเฮียนี่อยู่นอกแกน
ตื่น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 
ตื่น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 
นั่นแหละกูรอมึงอยู่
ตื่น
เลยป้าย
ตื่นตื่น
อ๋อโดนมาก็ติด
ไม่เอาโว้ย
อู้เจ็บ
ลูเชียนขึ้นไปแล้วนะ
ไม่ยังอยู่
มันคู่
ตื่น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 ไอ้ยัง Mission Impossible โคตรเลย
อ้าวเหี้ย
ชามไอ้เฮ้ย
แล้วทำไมลูเซียนมันมายิงบูกูเมื่อกี้แสดงว่ามันมีวอร์ดตรงนี้ มันหมดเลย
อิโมจิอันนี้ดิอิโมจิกวักมือดิกวักมือเรียกอะ
กวักมือเรียกกวักแล้วไงถึงได้โดนแบบเนี้ย
เฮ้ยชาโก้
ช็อตแล้วสไตล์
กันเว้ย
ปึ๊บปึ๊บตีตัวหนึ่งปึ๊บ ตีให้ได้
ใช่ไหมเดี๋ยวไปอย่าต้องไปโดนอย่าต้องไปโดน
เฮ้ย
เฮ้ยพวกโดนดักเต็มเลย
ไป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  กูไปไปไอ้เหี้ยโล่ล่อเป็นแข้งเลยเหี้ย เอาเลย
ยังสู้ๆไปละ
เหี้ย อย่าง
เฮ้ยไอ้ซันอย่าไอ้เหี้ยต้นตีนนะมึง
อูริเวนเทเลมาเลย
ไอ้เหี้ยเกมตามมึงบอกไปแล้วนี่โกรธนะกดโกรธเลยนะกดโกรธ3 ทีเลยอ่ะ
Oh no
ก่อน
ไม่มีดินเนอร์เวิร์ก
อ้าวพี่โฟน สวย
สวย
อะไร
อะไรใครมาดักใครโอ้
อะไรกันเกี้ย
ตามแก้
ถ้าเราได้มังกรสีอะ มังกรสีเราก็ง่าย มันต้องอยู่เราอ่ะคือเขาอ่ะเป็นตัว กักเก็บเว้ยถ้าเราได้เล่นแบบเป็น team fight อ่ะมันเล่นง่ายกว่าอยู่แล้ว
เราต้องตามแก้ตอนนี้เรายังไฟไม่ได้
ไม่ถ้า fight กันจริงๆอ่ะเราต้องเล่นแบบ team fight ถ้าเขาดักเก็บเราเล่นยาก
ปกติ
ต้องดักเก็บเขาโดยเฉพาะริเวนเนี่ย
เนี่ยปุ๊บ
ริเวนมันเล่นคนเดียวนะเอาจริงๆอ่ะสั้นส่วนได้ไหม เพื่อนมาไหม
ไม่มีใครตามอ่ะผมไม่อยากเปิดเลย
มันไม่ตาย
เหรอ
โอ้ไอ้เหี้ยบัมไม่ตาย
ไม่ตายได้ไง
เมื่อกี้ไม่ได้เวิร์กโดนนะ
โอ้โหแล้วทุกอย่างมันโถมมาที่ผมไม่ลูเชียนตายอ่ะ แต่ลูเชียนก็เป็น damage หลักนะเอาจริงอ่ะ
ริเวนแฟนอาตีเรียบร้อยแล้ว
ก็จะทางขนาดบัวโดน มันเคลียร์ไอ้บนเดเวนอยู่นี่ ไอ้เหี้ยใช้เมาส์ไม่ได้ไอ้ใช้เมาส์คลิกซ้ายไม่ได้มีปัญหามากเลย โอ้ ตาย
damage เราพอมีอยู่
ตีตอนนี้มันไม่ได้ยืนตีอ่ะมันไม่มีใครยืนให้ได้
15 วิ15 วิ นะฟุกเรียบร้อย
โอ้โห1-1สู้ได้นะ1-1สู้คาซิกได้เลยนะ แต่มันไม่1-1อะดิ คาซิกระวังสวย
โอ้คาซิกโดนใจ
สวย
สวยคู่โอ้สวยเลย แจ๊ดวิ่งเข้ามาทันแอดถอย
ปล่อยจะได้
แจ๊แอดตายกันไว้ เพนต้า
อย่าลืมว่ามี
บอด
ไม่เก็บบอมไปแล้ว
ก็ขอแค่
เก็บบอมไปแล้ว
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
ก็ขอแค่ให้ได้ตีหลังไงเหี้ยในไฟอ่ะ
อย่าลืม
จริงๆถ้ามันโถมนะมันจบได้นะเว้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมสามทางแล้ว
ไม่ว่ามันละ
ไม่มันกลัว
ซุปเปอร์คีปหก
แต่ว่ายากพี่
ว่าผมจะวางกล่องโซนไงในบ้านอ่ะ ถ้าผมวางกล่องโซนแล้วมันจะเล่นยากอะ
มาแล้วได้ไง
แต่ผมได้ลาบาต้าแล้วก็สบายแล้วหรือไม่ก็เจาะเวท
เนี่ยรีเวนขึ้นบนแล้วอ่ะ มันเข้าบ้านได้แล้วอ่ะ
มันไม่ออกกันเวทด้วยแต่ว่า
แต่คลิปเยอะขนาดนี้ก็ไม่น่าไหวนะ
มันได้หมดอย่างวะ
ซันถ้าผมมันติยืนห้านี่คือแบบชามได้ไหม
ได้ถ้าเอียงโดนอ่ะ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ยูคีปอยู่เลนนึงนะระวังนะ
โดนแล้วโดนแล้วโดนหมด
เฮ้ยอันนี้ไม่
พี่โบนยิงใครรีเวนได้ปะ
ฟันแบบลิ้นเลือดอ่ะ
รีเวน
โอ้ไม่ได้ว่ะ
เรียบร้อย
ได้หมดจริงๆ พี่ตันยกให้สวย
ลูเซียนระวัง
โอ้ไม่โดน
โอ้โหเช็ด
พอเลย จริงๆเอลโลไม่โดน
อืม
ไม่น่ารอดแล้ว
โอ้ ไอ้เหี้ยกว่าว่าจะเข้าไปแล้วกดซอนย่าไอ้ cancel
ฝ่า
ขอห้าวิ
animation skill Q
เราเคลียร์ wave ออกแล้วเราไปเอลเดอร์เลยนะ อ้าวจริง โอ้
แลกชีวิตไปเลยไม่ทันละ
มันปัก control 3 อันอ่ะเมื่อกี้น่าจะไปโซนอยู่แล้วอ่ะ
โอเค น่าจะจบแล้วแค่ไหนแค่นั้นพี่อะพยายามจะไปตีด้วยทีนี้บอมแม่งก็ยิง
จบแล้ว
skill มาไอ้ลูเชียนก็ยิง skill มาแล้ว
ก็เลยบอกแล้วว่าตาเนี้ยติดไอ้เหี้ยนี่ผมเข้าไปตีมันไม่ได้
ก็กลับแม่งลงหลัง รีเวนลงหลังจบเลย
ถึงบอกไงว่าต้องเอาโล่มันออกก่อนอะ โล่มันไม่ออกก็เล่นไม่ได้อะ
แล้วลูเชียนมันมี GA อะทำไงกับมันดี
ไม่ GA ไม่เท่าไหร่เอาสำหรับผมอ่ะมันคือมันได้หมดเลยแต่ประเด็นคือยังไงมันโดนไง
เนี่ยมันตีก็ตายแล้วอ่ะสองทีอ่ะ
โหเรายื้อได้ขนาดนี้ก็ถือว่าก๊อตแล้วจริง
ทำหมดโฟนยิงมัน โอ้โหโฟนยิงไม่ได้ครับดิ โอ้อาลี สวยนะ สวยพอดี
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายอ่ะ เออ
เอ
สวยจบได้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 ดันเวฟออกไปเลย
อ จบ จบไงวะ
จบได้
จบไง
จบยังไงวะ
ไม่เราดันไว้อยู่ ดันสวนไปเลยดันขึ้นกลางสวนไปเลย
ดันกลางเลยดันกลางเลย
40 วิอ่ะ
ดันกลางดันบน
ดันกลางเลย
ทีมเราเหนือกว่าแล้วนะตอนนี้จะบอกให้เพราะว่าทีมเราสู้ทีมที่มีมหามังกรได้อะเพราะฉะนั้นมันเหนือกว่าอยู่แล้วอะ
แต่ว่า
ไม่ถ้าเราโดนบอกแล้วว่าถ้าไฟตรงๆอ่ะสู้ได้ถ้าไฟแยกอ่ะมันไม่ได้หรอก
มัน
ก่อน
รีเวนโอ้โห OGA มาร้องผมโดยเฉพาะใช่ไหมเนี่ยคุณ
ที่ผมบอกไง
เฮ้ยพี่
GA 3คนไหนเหี้ย
มันเห็นนะมันเห็นนะเมื่อกี้มันเห็นนะ เดี๋ยว work ละ สวย แค่นั้นแหละ
จบไป
ง่ายๆ
ดัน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 เดี๋ยวไปกันป้อมให้เดี๋ยวไปกันป้อมให้
กันเลยไป กันหน่อยไปกันหน่อยคนนึง
พี่ไป
พี่ไปดัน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 
เองพี่ไปเองพี่ไปเองไปดิ
เพียงไปดัน
กัน
โอเคโอเค
เพียงไปดันเดี๋ยวไปกันให้
ที่กำลังมากัน
พี่การ skill มันได้พี่การ skill มันได้ทุก skill เลย
ทุก skill
โอ้ยเฮียกูกดไม่ออกอ่ะขอโทษไอ้พวกมันได้ท้ายอยู่
ดัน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 ไป
จบได้จบได้จบได้เลยจบได้เลยพี่ยังเคลียร์ wave ไป
มาดันมาดันมาดันเพียงteleport รอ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 
จบเลยจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
สวยสักทีไอ้เหี้ย มามึงออกมา
เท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 
มึงออกมาจากบ้าน
พี่อยาก ดูเราตีป้อมนะ
ไป
ไอ้เหี้ยเกมพลิกเฉยไอ้สัตว์อย่างเผ็ดอ่ะ เผ็ดเกิน
เนี่ย
ไอ้สัสมึงไฟกันเลย
เอา